เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของห้องลึกลับที่มันได้ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ข้างใต้นครวัดกันหรือเปล่าครับผม ที่ถ้าหากเรารู้เรื่องนี้นะมันอาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์แล้วก็ความรู้ความเข้าใจที่เรามีต่อนครวัดไปตลอดกาลเลยนะครับ หากแต่ ทำไมเรื่องนี้มันถึงไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงกันล่ะคือ เอาจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความลับอะไรบางอย่างที่เขาเนี่ย ไม่อยากจะให้เรารู้หรือเปล่านะครับผมเพราะถ้าหากรู้ไปแล้วเขมรอาจจะเคลมอีกก็ได้ไม่ใช่แล้วนะครับในจุดประเด็นดราม่าเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพวกนักวิชาการต่างๆเนี่ยเขาได้ไปเจอกับเรื่องราวอะไรแปลกๆมาหรือว่าข้างใต้นครวัดแห่งนั้นมันจะมีความลึกลับอะไรได้ซ่อนเอาไว้อยู่กันบ้างกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้หรือว่ารายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆจังไรที่จะมาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มกันเลยนะครับ โดยประวัติศาสตร์ของนครวัดตามแบบหลักๆที่เขาเล่าขานกันมานะครับเขาก็จะบอกว่านครวัดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเทวาสถานแห่งหนึ่งที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาประมาณศตวรรษที่ 17 หรือว่าประมาณเกือบพันกว่าปีที่แล้วนะครับผมโดยผู้สร้างที่มีนามว่า องค์กษัตริย์สุริยะวรมันที่2ครับผมหรือว่าองค์มหาราชของขอมผู้ที่ได้เคยยิ่งใหญ่แล้วก็ได้ทำให้อาณาจักรนั้นเนี่ย ขยายอำนาจกันไปอย่างกว้างไกลมากเลยนะครับผมนั่นแหละ องค์พระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนี่ยท่านก็เลยอยากจะสร้างเทวสถานแห่งหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะมาประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของท่านนะครับบวกกับมันก็เป็นการขอบคุณทวยเทพทั้งหลายแหล่ไปด้วยในเวลาเดียวกันนี่แหละครับผมดังนั้นเองตัวของปราสาทนครวัดนะครับ มันก็เลยได้ถูกรับการออกแบบอย่างพิถีพิถันตามหลักคติจักรวาลของฮินดูเลยก็คือเขาเนี่ยจะมีการจำลองเขาพระสุเมรุซึ่งก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วก็เป็นที่สถิตของทวยเทพนะครับผม ให้มันได้มาตั้งอยู่ในนครวัดกันเลยคือตั้งให้ปราสาทนครวัดเนี่ยมีดุ้นเหมือนกับชูช่อขึ้นมากลางอากาศกันนะครับผมหลังจากนั้นมันก็จะมีการขุดคูน้ำอันใหญ่ๆเป็นคูน้ำแบบรอบปราสาทเอาไว้เลยนะครับเปรียบเทียบเหมือนกับพระสมุทรที่ก็ได้โอบล้อมโลกเอาไว้และบนฝาผนังทุกด้านของนครวัดเนี่ยมันก็จะถูกสลักไปด้วยรูปนูนต่ำนูนสูงอย่างสวยงามที่ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของทั้งมหากาพย์รามายณะและก็มหาภารตะบวกกับวิถีชีวิตข้างในราชสำนักแล้วก็เทคนิคในการก่อสร้างชั้นสูงที่ภายหลังเนี่ยต่อให้พวกเขมรมาปกครองนะครับมันก็ยากที่จะทำตามเทคนิคเหล่านี้กันเลย ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องราวของการที่ตัวปราสาทนครวัดนะครับมันจะได้ถูกสร้างขึ้นมาจากหินทรายอันหลากหลายก้อนน่ะเอามาต่อซ้อนกันโดยที่ ไม่ได้มีวัตถุในการยึดหรือว่าตัวเชื่อมอะไรเลยนะครับผมหากแต่ว่ามันจะสามารถวางต่อกันได้แบบเนียบกริบมากเลยนะครับผมคือเนียบขนาดที่ว่าถ้าหากเราเอาเส้นผมเราเนี่ยไปแหย่ตามร่องหินของกำแพงวัดที่มันได้วางต่อกันนะครับผมมันก็ยังไม่สามารถเอาเส้นผมเนี่ยจิ้มผ่านไปได้เลยนะซึ่งนั่นนะครับผมมันก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในวิศวกรรมที่แบบ advance หรือว่าก้าวไกลอย่างมากเลยของพวกขอมนะครับผมหากแต่ว่าความแตกต่างอย่างหนึ่งของเทวสถานนครวัดกับเทวสถานแห่งอื่นๆในอาณาจักรขอมนะครับก็คือ มันได้ถูกสร้างขึ้นมาให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับผมแทนที่จะเป็นทิศตะวันออกเหมือนกับสถานที่อื่นๆทั่วไปซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยแอดอยากจะให้เพื่อนดอกจันตัวใหญ่เพื่อจำเอาไว้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกับเรื่องราวของเราในวันนี้ซึ่งในเวลาต่อมาพอหลังจากที่อาณาจักรขอมเนี่ยมันได้ล่มสลายไปใช่ไหมครับผมเขาก็ว่ากันว่านครวัดเนี่ยมันก็ได้ถูกทิ้งร้างกันไปอย่างยาวนานเลยคือถูกทิ้งให้ธรรมชาติเนี่ยได้ปกคลุมแล้วก็สูญหายกันไปพักใหญ่นะครับผมจนกระทั่งมันก็ได้ถูกค้นพบอีกทีโดยการสำรวจของพวกนักสำรวจชาวตะวันตกในศตวรรษที่ 19เนี่ยแหละครับผมโลกเราเนี่ยถึงได้มารับรู้ถึงการมีอยู่ของนครวัดกันอีกทีซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยแอจะขอขัดสักนิดนึงแล้วกันนะคือพวกฝรั่งเขาก็เขียนแบบเข้าข้างตัวเองอะนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้นครวัดนะมันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับผมเพราะว่าคนท้องถิ่นที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็รู้ๆกันแหละว่ามันมีนครวัดเนี่ยได้ถูกป่าปกคลุมอะไรเอาไว้กันอยู่ตามคำบอกเล่าของพวกพระสงฆ์องค์เจ้าที่เขาก็ได้พูดปากต่อปากหรือเล่ากันมานะครับเพียงแค่ว่าคนในสมัยก่อนแถบนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับซากโบราณคดีอันนี้ไงก็แบบรู้ว่ามันมีอยู่แล้วก็แค่นั้นนะครับผมไม่เหมือนกับพวกตะวันตกที่พอเขาเข้ามาถึงเขาก็แบบไปสำรวจอะไรแล้วเขาก็คิดโอ้โหเมืองนี้มันเป็นเมืองลึกลับอะไรขนาดนั้นเลยแล้วก็นั่นเคลมว่าตนเองน่ะได้ไปเจอมันมาก่อนนะครับผมซึ่งนั่นน่ะมันก็จะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์สายหลักๆที่เรามักจะได้ยินเกี่ยวกับนครวัดกันใช่ไหมครับผมแต่ถ้าว่าทีนี้เนี่ยเรื่องมันดันมาเกิดขึ้นยังไงล่ะเมื่อมันได้มีคนไปเห็นหลากหลายสิ่งแปลกๆในตัวอาคารของนครวัดกันเลยนะครับผม เริ่มกันตั้งแต่ บริเวณช่องทางเดินหรือกำแพงหน้าต่างต่างๆของนครวัดบางส่วนที่มันดูเหมือนกับว่าแต่ก่อนเนี่ย มันจะเคยเป็นรูให้ผ่านไปได้นะ มันกลับถูกมีสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่างสร้างเอาไว้เพื่อปิดอยู่นะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเป็นกำแพงขึ้นมานั่นเองที่มันก่อเหมือนกับจะเอามาปกปิดทางเข้าลึกลับอะไรบางอย่างอยู่นะซึ่งถามว่าแล้วคนทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นล่ะว่ามันเป็นกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดทางเข้านะครับผมก็เนื่องจากว่าไอ้ตัวกำแพงเหล่านั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นการสร้างในลักษณะ หยาบๆนะครับผมคือนอกจากจะไม่มีรูปสลักอะไรที่วิจิตรเหมือนกับส่วนต่างๆของตัวปราสาทแล้วนะ ไอหินที่เขาเอามาวางก่อสร้างอ่ะมันก็ยังมาวางต่อกันเรียงๆแบบเหมือนลวกๆไร้คุณภาพด้วยนะครับผม คือถ้าหากเพื่อนๆได้เห็นภาพที่แอดโชว์ให้อยู่เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยระหว่างกำแพงสองด้านที่ก็แบบตั้งอยู่ชิดๆกันเลยก็คือด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นกำแพงที่มีการสลักอย่างวิจิตรเลยนะครับและตัวหินเนี่ยมันก็จะถูกต่อกันอย่างเนียบด้วยแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยทำไมมันถึงเป็นหินเละๆแบบนั้นล่ะซึ่งมันก็ดูช่างขัดกับความมีฝีมือระดับสูงของพวกขอมในสมัยก่อนกันมากนะครับผมที่อย่างที่บอกใช่ไหมเวลาเขาจะสร้างสถาปัตยกรรมอะไรเนี่ยเขาก็จะปราณีตมากจนแม้กระทั่งรอยต่อของตัวหินเนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้มันแทบไม่ได้เห็นเลยนะครับผมแต่กลับกันไอหินส่วนนี้เนี่ยมันกลับดูเละๆเหมือนกับไม่ได้ใส่ใจอะไรหรือว่ามันจะได้ถูกรีบๆก่อขึ้นมาเพื่อจะเอามาปกปิดอะไรบางอย่างที่ก็อาจจะเป็นทางเข้าหรือเปล่านะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็ได้เห็นอย่างเด่นชัดยิ่งเลยถ้าหากว่าเราได้เดินไปตรงตัวตรงกลางขององค์พระประธานของปราสาทนะครับผมที่มันจะตั้งอยู่ใจกลางเลยอ่ะซึ่งถ้าหากใครได้เคยไปตรงนั้นนะเราก็จะพบว่ามันจะมีรูปสลักของพระพุทธรูปนะครับได้แปะอยู่สี่ด้านเลยราวกับว่าไอ้ตรงองค์ประธานนั้นเนี่ยมันคือองค์ประธานเอาไว้บูชาพระพุทธองค์กันนะครับผม หากแต่มันก็มีสิ่งที่น่าสังเกตอีกแล้วนั่นแหละครับผมก็คือไอ้ตรงบริเวณที่รูปสลักขององค์บุตธาได้อยู่ทั้งสี่ด้านเนี่ยนะ มันเหมือนจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในยุคเดียวกันกับตอนที่ปราสาทนครวัดเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมายังไงล่ะคือหนึ่ง ไอ้ความปราณีตในการรังสรรค์พระฉายาของพระพุทธองค์นะครับมันก็จะเป็นศิลปะที่แบบ เหมือนกับถูกดาวเกรดลงอย่างมากก็คือมีความปราณีตน้อยลงนะครับผมราวกับว่ามันได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยชนชาติที่ไม่ใช่ขอม หรือว่าอาจจะเป็นชนชาติที่มีความเจริญอะไรน้อยกว่ามาสร้างเอาไว้ทีหลังนะครับผมเพราะอันนี้เนี่ยถ้าเราไปสังเกตตามภาพด้านหลังขององค์บุตธานะเราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยกับพวกรูปสลักของขอมอื่นๆอย่างเช่นพวกรูปนางอัปสรอัปสรรูปเทพเจ้าอะไรแบบนั้นนะครับที่แบบพวกรูปสลักเหล่านั้นเนี่ยถ้าหากเรามองไปยังพื้นหลังนะเขาจะแทบไม่ปล่อยให้พื้นหลังเนี่ยมันได้ว่างเลยนะครับคือขอมก็มักจะสลักลวดลายวิจิตรไม่ว่าจะเป็นลายดอกบัวลายกระหนกอะไรเนี่ยเขาไปแทรกซึมอยู่ตลอดเลยแต่ว่าเนี่ยอะไรพอกลับมาถึงรูปองค์บุตธาพื้นหลังมันกลับโล่งเปล่าไม่มีอะไรประดับอยู่ข้างหลังนะครับผมทั้งที่เนี่ยมันเป็นรูปสลักของพระพุทธองค์นะเฮ้ยไม่ประดับอะไรให้มันสมเกียรติกันหน่อยเหรอและข้อ2ก็คือถ้าหากเราลองไปสังเกตแผนผัง หรือจุดตรงบริเวณที่รูปสลักของพระพุทธองค์ได้อยู่4รูปนะครับเราก็จะสามารถพิจารณาได้ว่าข้างหลังพระพุทธองค์เนี่ยมันเหมือนมีห้องอะไรอยู่นะครับผมคือแต่ก่อนเนี่ยไอ้สี่ด้านนี้มันอาจจะเป็นประตูเข้าไปมาก่อนหรือเปล่าแล้วเขาก็ได้สักรูปพระพุทธองค์นี่แหละเข้ามาวางขวางเอาไว้นะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้อะไรบางอย่างได้เข้าไปหรือว่าไม่ให้อะไรบางอย่างได้ออกมาหรือเปล่านะครับผมซึ่งเรื่องราวของห้องลับเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ๆเราจะมโนขึ้นมาด้วยนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แม้กระทั่งกรมโบราณคดีของกัมพูชานะครับเขาก็ยังได้ออกมาบอกเองเลยนะครับว่าไอ้ตรงบริเวณที่รูปสลักบุดดาทั้ง4รูปได้อยู่เนี่ยมันเคยเป็นประตูทางเข้ามาก่อนครับผมแต่ว่ามันก็ได้ถูกปิดไปอาจจะเป็นในยุคที่มันมีการตบตีกันระหว่างศาสนานะครับผมก็คือในช่วงที่พวกอาณาจักรโบราณเขาปกครองในแถบๆนี้สมัยก่อนใช่ไหมมันก็จะมี2ศาสนาเป็นหลักๆนั่นก็คือฮินดูกับพุทธนั่นเองนะครับผมและตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็มีเรื่องราวดราม่ากันแบบพุทธขึ้นมาเป็นใหญ่โค่นล้มฮินดูลงไปหรือว่าฮินดูขึ้นมาเป็นใหญ่ก็โค่นล้มรูปปั้นองค์พระพุทธรูปอะไรกันหมดเลยนะครับผมใช่ครับผมไอศาสนาพุทธเนี่ยมันก็เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือในการไปโค่นล้มเทพเจ้าของศาสนาอื่นเหมือนกันนะคืออันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจของคนที่โลกสวยหน่อยนะครับว่าแบบถ้าหากบ้านเมืองไหนเป็นเมืองพุทธแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความสงบเขาก็จะไม่ไปทำลายรูปปั้นของศาสนาอื่นๆนะครับผมแต่ถ้าหากเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างพวกประเทศตรงโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแม้กระทั่งไกลไปถึงญี่ปุ่นที่ก็ว่ากันว่าเป็นแดนพุทธเนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีหลากหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่ศาสนาพุทธเนี่ย มักจะถูกใช้มาเป็นเครื่องมือในการปกครองในรูปแบบต่างๆไม่เว้นแม้กระทั่งอาณาจักรขอมเนี่ยแหละครับผมที่เขาก็จะมีการโหนเอาศาสนามาเป็นข้ออ้างในการไปทำลายศาสนาอื่นๆนะครับผมหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นจีนอะไรเนี่ยที่ถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราวดราม่าแบบนี้นะเดี๋ยวแอดจะแปะประวัติศาสตร์ตั้งแต่ต้นยันจบของทั้งขอมจีนญี่ปุ่นที่แอดเคยเล่าเนี่ยเอาไว้ให้ฟังด้านล่างกันเลยนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับผมเขาก็เลยมีทฤษฎียังไงล่ะว่า ไอ้รูทางเข้าในตัวพระประธานที่มันได้มีพระพุทธรูปเนี่ยมาปิดอยู่นะครับผมสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นฮินดูสถานหรือมีรูปปั้นขององค์เทพฮินดูอะไรเนี่ยได้ตั้งอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่า พอในเวลาต่อมาซึ่งอาจจะมีอาณาจักรบางอาณาจักรได้เชิดชูพุทธเนี่ยเขาขึ้นมาครองตรงที่นี้นะครับเขาก็เลยได้สร้างพระพุทธรูปเนี่ยขึ้นมาปิดกั้นตรงนั้นแต่ประเด็นก็คือมันจำเป็นต้องทำขนาดนั้นเลยหรือคือเอาจริงๆเนี่ยถ้าหากเขาอยากจะล้มรูปปั้นของศาสนาอื่นใช่ไหมเขาก็ไปล้มไอ้รูปปั้นอะไรที่มันตั้งอยู่ตรงกลางก็ได้แล้วก็ตั้งแบบ รูปปั้นองค์บุตธาขึ้นมาวางแทนก็ได้ไม่ใช่เหรอทำไมเขาต้องทำไปถึงขนาดว่าปกปิดประตูทางเข้าให้มันมิดชิดแล้วก็ยังต้องมีการไปอุดยังจุดต่างๆของตัวปราสาทกันอีกนะครับหรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่า ข้างในนั้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรลึกลับมากกว่ารูปปั้นขององค์วิษณุที่เคยตั้งอยู่กันนะครับผม ซึ่งด้วยความที่นครวัดมันเป็นโบราณสถานที่สำคัญบวกกับว่ามันก็เป็นแบบศาสนสถานด้วยนะครับผมไอการจะเข้าไปสำรวจอะไรเนี่ยมันก็เข้าไปยากนะคือจะให้ไปพังกำแพงพระพุทธรูปเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผม ดังนั้นเองไอเรื่องราวการจะเข้าไปสำรวจหลังรูปสลักของพระพุทธรูปแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับผมแต่นั่นน่ะมันก็ไม่วายนะครับที่มันได้มีพวกนักโบราณคดีขี้สงสัยที่เขาอยากจะสืบเรื่องราวของไอ้สิ่งลึกลับที่มันได้ซ่อนอยู่ในตัวองค์พระประธานองค์กลางเนี่ยนะครับเขาก็ไปสังเกตดูอย่างเช่นไปดูจากภาพบนดาวเทียมน่ะแล้วก็ส่องลงมายังดุ้นปราสาทของนครวัดที่มันได้ชูช่อกันอยู่เลยนะครับผมแล้วเขาก็พบว่าไอ้ตรงบริเวณปลายดุ้นของหัวปราสาทเนี่ยมันเหมือนจะมีรูรูหนึ่งอยู่ครับผมที่ก็ได้เจาะทะลุลงไปถึงยังด้านล่างเลยนะครับผมซึ่งเมื่อเขาได้ลองมองลงไปในรูนั้นเนี่ยเขาก็พบว่าไอ้บริเวณด้านหลังของพระพุทธรูปทั้ง4องค์ที่ได้ถูกสลักมาปิดไว้อยู่เนี่ยนะมันจะมีพื้นที่ของห้องอยู่จริงๆครับผมแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นแค่ห้องธรรมดานะครับผมแต่ทว่าไอ้พื้นตรงกลางห้องนี้เนี่ยมันยังมีรูที่ได้ถูกเจาะลึกลงไปอยู่อีกนะครับผมคือความลึกโดยรวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะมากไปถึง25เมตรกันเลยนะครับที่ตรงปลายของรูลึกๆนั่นเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะมีห้องอะไรอยู่ข้างใต้อีกด้วยที่มันก็ได้มีโลงหินนะครับได้ตั้งอยู่เอาไว้อีกด้วยและนั่นแหละครับผมพอมันได้มีการเจอโลงหินขนาดใหญ่แบบนี้นะมันก็น่าจะตีความได้เลยใช่ไหมครับว่าไอสถานที่แห่งนี้ก็คือห้องลึกลับข้างใต้เนี่ย มันน่าจะเป็นห้องเก็บพระศพของกษัตริย์ขอมสักองค์หนึ่งที่ก็น่าจะเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่สองเนี่ยแหละซึ่งมันก็มีเรื่องเล่าอีกเช่นกันนะครับว่าองค์พระเจ้าสุริยวรมันผู้ที่ได้สั่งให้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นมาในตอนแรกๆเนี่ยท่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างขึ้นมาให้มันเป็นแค่เทวาสถานเท่านั้นนะแต่ทว่าท่านเนี่ย ตั้งใจจะสร้างให้มันมาเป็นเหมือนกับ ที่พำนักสุดท้ายของท่านในตอนที่ท่านได้จากไปด้วยนะครับผมซึ่งนั่นน่ะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ปราสาทนครวัดแห่งนี้นะครับมันก็เลยได้ถูกสร้างให้มีทางเข้าซึ่งหันไปทางทิศตะวันตกแทนที่จะเป็นทิศตะวันออกเหมือนกับพวกเทวสถานอื่นๆนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อเล่าเหตุผลมาแบบนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็ดูน่าจะสมเหตุสมผลกันใช่ไหมครับว่าสถานที่แห่งนี้มันก็น่าจะเป็นสุสานอะไรที่ถูกฝังอยู่กันข้างใต้กันอย่างแน่นอนนะครับผมเนื่องจากว่าทิศตะวันตกเนี่ยมันก็ยังเป็นทิศที่คนโบราณนะเขาเชื่อมันเป็นทิศของคนตายด้วยยังไงล่ะแล้วบวกกับการที่เขาได้ไปเจอโลงหินอีกนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นโลงที่เปล่าๆก็เถอะมันก็ต้องตีความได้ว่ามันน่าจะเคยเป็นที่ฝังศพของใครสักคนหนึ่งอย่างแน่นอนเลยนะครับผมหากแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับผมก็คือเราต้องอย่าลืมนะว่าไอสถานที่เนี้ย มันคือเทวสถานฮินดูนะครับผมที่ตามความเชื่อของคนฮินดูเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการฝังโลงศพอะไรลงไปในเทวสถานนะ คือเหมือนกับชาวฮินดูเนี่ยเขาจะเชื่อกันเลยว่าถ้าศพคนไหนได้ตายลงไปเนี่ยมันก็ต้องเผาเท่านั้นนะครับผมเนื่องจากว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคนฮินดูจะมีความเชื่อว่าไอ้ตัวไฟที่มันจะใช้เผาศพเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวที่ได้มาชำระวิญญาณหรือว่าปลดปล่อยวิญญาณของร่างผู้ตายน่ะให้มันได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผมคือถ้าหากมันยังมีร่างของคนตายอยู่แบบเนี้ยวิญญาณก็อาจจะไม่หลุดออกไปหมดนะครับดังนั้นเองเขาก็ต้องเอาไฟเนี่ยบึ้มเผากันให้หมดเลยส่วนไอ้เรื่องราวของการจะฝังศพเนี่ยมันก็จะถูกสงวนเอาไว้แค่การตายในกรณีที่แปลกๆเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นผู้หญิงที่ตายท้องกลมหรือว่าเด็กที่ได้ตายไปก่อนที่ฟันน้ำนมจะขึ้นนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยตามความเชื่อของฮินดูเขาก็จะมีการฝังกันไปนะครับผมหากแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่การฝังอะไรแบบพิเศษอย่างลงอะไรแบบนี้นะคือจะเป็นการฝังแบบขุดดินแล้วก็ฝังเท่านั้นน่ะและที่สำคัญก็คือพวกเขานะครับจะไม่มีวันนำเอาศพมาใกล้กับเทวสถานเลยด้วยเพราะว่าพวกชาวฮินดูเนี่ยเขาเหมือนจะเชื่อว่าไอ้ร่างที่มันได้ไร้วิญญาณไปแล้วหรือว่าศพเนี่ย มันเป็นสิ่งอัปมงคลเป็นสิ่งสกปรกนะครับผมหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยในการที่จะนำเอาร่างเหล่านี้เข้าไปใกล้กับเทวสถานเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะถ้าหากว่าข้างใต้นครวัดเนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เก็บพระศพขององค์กษัตริย์ที่ก็ได้นับถือฮินดูนะครับผมและเรื่องที่แปลกไปกว่านั้นอีกก็คือ ไอ้เรื่องราวของการที่เขาได้ไปเจอโลงหินข้างใต้ของปราสาทนครวัดนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันจะเป็นโลงหินที่มีลักษณะพิเศษอ่ะคือไม่ได้เหมือนกับโลงศพทั่วไปที่เป็นฝาปิดอะไรกันมาหมดนะครับผมซึ่งอันนี้ถามว่าเราเขาไปเห็นมาได้ยังไงก็ไหนบอกว่ามันเข้าไปไม่ได้ไม่ใช่เหรออันนี้เนี่ยเขาก็ไปอ้างอิงมาจากไอ้โลงหินต่างๆที่พวกเขาได้เจออยู่อย่างหลากหลายท้องที่ของอาณาจักรขอมนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นอีกหนึ่งปราสาทเลยก็แล้วกันที่มันได้อยู่ใกล้ๆกันเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงกันมากนะครับผมนั่นก็คือปราสาทบันทายสำเร็จนะครับผมซึ่งเขาเชื่อว่าไอ้ตัวปราสาทแห่งเนี้ยมันก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาในยุคเดียวกันกับพระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนี่ยแหละโดยพวกขุนนางชั้นสูงคนหนึ่งนะครับผมดังนั้นเองมันก็เลยได้ทำให้ทั้งสไตล์แล้วก็แนวคิดอะไรต่างๆในการจะสร้างปราสาทเนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับผมและประเด็นก็คือในปราสาทแห่งเนี้ยมันก็ดันมีโลงหินกันอยู่ด้วยดังนั้นเองลักษณะการจะใช้โลงหินเนี่ยมันก็น่าจะมีไอเดียที่ใกล้เคียงกันกับนครวัดสิดังนั้นเองนะครับผมพวกนักโบราณคดีเนี่ยเขาก็เลยไปเอาพวกไอ้ของจากปราสาทแห่งเนี้ยมาเทียบเคียงกันนะครับผมแต่ทว่านั่นแหละมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นเลยเนื่องจากว่าไอ้โลงหินที่เขาได้เจอมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะโลงหินที่แบบ ดูไม่น่าจะใช่โลงศพนะคือนอกจากที่มันจะเล็กขนาดที่ไม่สามารถจะเอาคนเข้าไปยัดข้างในได้แล้วเนี่ยคือมันจะเป็นขนาดประมาณเหมือนกับกล่องสมบัติเท่านั้นนะครับผมที่จะหากจะใส่ร่างผู้ตายเข้าไปเนี่ยมันก็คงจะต้องจับร่างผู้ตายเนี่ยให้ได้แบบอยู่ในท่าคุดคู้หรือว่าจับยัดอะไรเข้าไปในท่าที่แบบทุลักทุเลมากกันเลยนะครับผมและนอกจากนั้นเองความแปลกประหลาดอีกอย่างของพวกโลงเหล่านี้ก็คือไอตัวฝาปิดที่มันได้อยู่ข้างบนโลงครับผมมันกลับเป็นฝาปิดที่มีรูกว้างอะขนาดประมาณแบบถ้าเพื่อนๆเอามือมาทำเป็นรูปตัวโอมันจะรูกว้างขนาดนั้นเลยนะครับผมและข้างล่างเนี่ยมันก็ยังมีรูที่เหมือนกับเป็นท่อระบายน้ำกันอีกซึ่งมันก็ขัดอย่างมากเลยกับหลักการในการเก็บศพนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่คนโบราณเขาจะสร้างโลงหินขึ้นมาเก็บศพไม่ว่าจะท้องที่ไหนทั่วโลกนะเขาก็จะเน้นเป็นการสร้างโลงที่มันปิดมิดชิดนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวศพเนี่ยได้โดนรบกวนนะครับผมจากพวกไม่ว่าจะเป็นอากาศธาตุแมลงหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรที่อาจจะเข้าไปแต่นี่คืออะไรมันกลับมีรูอยู่ตรงกลางของฝาโลงศพเป็นรูแบบเหมือนโบเป็นตัวเราทำรูปมือตัวโอเลยนะครับใหญ่ขนาดนั้นเลยนั่นน่ะ นอกจากที่มันจะเป็นน้ำฝนอะไรเข้าไปได้แล้วมันลงแมลงจะเข้าไปกินศพอะไรเนี่ยมันก็ยังเข้าไปได้ง่ายกันอีกนะครับผมคือนั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเขาเชื่อกันว่าไอ้โลงหินเหล่านี้มันไม่น่าจะถูกสร้างเอาไว้เพื่อใช้พิธีกรรมศพกันแน่นอนเลยมันก็เลยได้ทำให้เรามาสู่ทฤษฎีที่ถึงแม้แอดไม่ค่อยอยากจะเชื่อกับมันสักเท่าไหร่นะแต่ว่าไอตอนที่เราได้ฟังข้อที่เขาเอามานำเสนอเนี่ยเราก็รู้สึกเคลิ้มไปกับเขาเหมือนกันนะครับผม ก็คือเขาเนี่ยได้ไปสังเกตว่าไอตัวโลงหินนะครับผมในที่มันได้ตั้งอยู่ตรงปราสาทนครวัดเนี่ยมันจะตั้งอยู่ตรงกลางพอดีเลยกับตรงที่มีรูยอดปราสาทน่ะได้ถูกเจาะลงมาน่ะจำได้ไหมมันจะเป็นรูที่ถ้าหากเรามองลงตรงๆเนี่ยมันจะถูกทิ้งดิ่งหรือว่าเชื่อมโยงไปสู่ตรงกลางของโลงกันเลยนะครับผมและไอ้ตรงกลางของโลงเนี่ยแหละมันก็คือตรงบริเวณที่ฝาโลงอ่ะมีรูอยู่ด้วยนะ คืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้โลงหินเหล่านี้มันจะเป็นเครื่องมืออะไรบางอย่างที่คนโบราณซึ่งเขามีนวัตกรรมที่ก็อาจจะหลงลืมไปแล้วเนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมาเอาไว้ใช้ก็ได้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นนวัตกรรมในการเก็บแสงแดดเพื่อจะเอามาเป็นแบตเตอรี่ยังไงล่ะใช่ครับผมเพื่อนๆฟังไม่ผิดไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็มีอยู่จริงแล้วก็ไอ้เรื่องราวของพวกแบตเตอรี่โบราณอะไรแบบเนี้ยนะนอกจากในตรงที่แห่งนี้แล้วเนี่ยพวกอิรักเนี่ยเขาก็ยังมีการไปเจอพวกแบตเตอรี่โบราณที่เขาได้คิดขึ้นมาก่อนยุคกรีกโรมันกันอีกนะครับผม และนั่นแหละด้วยความที่เจ้าโลงแห่งเนี้ยมันได้มาตั้งอยู่ตรงๆกับจุดยอดปราสาทเลยนะมันก็เลยทำให้เวลาที่เจ้าโลงแห่งเนี้ยถ้าหากมันจะเอาไว้รับแสงแดดสะสมพลังงานโซล่าอะไรก็ตามนะมันก็จะได้รับแดดแรงๆอย่างเต็มที่นะครับผมเนื่องจากว่าไอ้ตอนเที่ยงหรือว่าตอนที่แดดมันอยู่ตรงเหนือหัวเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แสงแดดนะครับผมสามารถ generate หรือว่าสร้างพลังงานไฟฟ้ากันได้มากที่สุดใช่ไหมครับผมและนอกจากนั้นเองข้างในตัวโลงหรือว่ากล่องอะไรเนี่ยนะเขาก็ว่ากันว่ามันมีการไปเจอกับพวกธาตุซิลิก้าหรือว่าเป็นเส้นทองแดงอะไรอยู่ข้างในกันด้วยนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันก็ไม่ใช่การค้นพบใหม่นะแต่ว่าตั้งแต่ปี 1934 หรือว่าช่วงที่เขาเริ่มมีนักโบราณคดีมาลงอะไรแถวนี้นะครับผมแล้วเขาก็ได้เปิดพวกโลงหินต่างๆเนี่ยเขาก็พบว่าในหลากหลายโลงนะครับมันจะมีแบบพวกเส้นทองดงทองแดงหรือว่าซิลิก้าที่บางทีเนี่ยก็พบเป็นผลึกคริสตัลกันเลยนะครับผมซึ่งนั่นน่ะไอ้ทั้งทองแดงและซิลิก้ามันคืออะไรครับผมมันก็คือตัวแปรของเวลาเขาจะผลิตแบตเตอรี่กันมานั่นเองใช่ไหมครับคือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาณาจักรขอมโบราณที่นอกจากเขาจะรุ่งเรืองแล้วก็มีวิศวกรรมที่ก้าวหน้าทางด้านก่อสร้างเนี่ยเขาก็ยังมีการพัฒนาในด้านวิศวกรรมการไฟฟ้ากันด้วยนะครับผมแต่ อันนี้เองเนี่ยด้วยข้อสงสัยส่วนตัวของแอดนะก็คือโอเคละไอ้ทฤษฎีทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนจะสามารถมาเชื่อมโยงกันได้ว่าไอ้ของที่มันอยู่ข้างใต้ของปราสาทนครวัดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบตเตอรี่ในการเก็บไฟฟ้าจริงๆนะครับผมแต่แบบ แล้วคนโบราณเขาจะเอาแบตเตอรี่ไฟฟ้าไปทำอะไรกันล่ะคือมันก็ไม่ได้มีคำพูดอธิบายอะไรเลยต่อไปจากนั้นเลยนะครับผมแล้วเอาจริงๆถ้าหากเขาคิดว่าการจะเอาแบตเตอรี่ไปเก็บแสงแดดเนี่ยมันต้องไปสร้างให้แบบรับแสงแดดตรงตอนเที่ยงตรงๆนะครับผมทำไมเขาต้องสร้างให้มันไปอยู่ในสักรูสักหลืบขนาดนั้นล่ะคือโอเคล่ะตอนแสงแดดเวลามันส่องมาตรงกลางรูเนี่ยนะมันก็จะส่องไปได้ตรงเที่ยงแล้วก็มีแดดร้อนๆจริงๆใช่ไหมแต่มันก็ได้แค่นั้นน่ะคือถ้าพอพระอาทิตย์เคลื่อนไปที่อื่นแล้วเนี่ยแสงแดดมันก็จะไม่ลงไปตรงไอ้รูตัวรับแสงอะไรนั่นเลยนะครับผมดังนั้นเองถ้าหากว่าเขาจะสร้างไอ้ตัวแบตเตอรี่ให้มันได้รับแดดเนี่ยมันจะไม่ดีกว่าแล้วกับการที่เขาจะเอาไปตั้งไว้ตรงที่โล่งแจ้งนะครับผมหรือถ้าหากจะบอกว่าก็มันเป็นเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีแบตเตอรี่อ่ะมันได้ซับซ้อนกันยังไงล่ะเขาเลยต้องเก็บมันเอาไว้กลัวว่าแบบคนข้างนอกมันจะมาขโมยกันไปนะครับมันก็แบบ สร้างไว้ในที่โล่งแล้วก็สร้างกำแพงสูงๆอะไรขึ้นมาแบบกันเอาไว้ก็ได้ป่ะไม่เห็นต้องลงไปอยู่ในรูในหลืบอะไรเลยนะครับผมหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ของที่เขาได้ซ่อนอยู่ในห้องข้างในเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นนวัตกรรมอะไรที่ลึกลับไปกว่าแบตเตอรี่อย่างมากเลยจะเป็นนวัตกรรมที่คนโบราณเนี่ยเขาจะไม่ได้เอาไว้ใช้แค่รับแสงอาทิตย์แต่ว่า มันจะมีเอาไว้เพื่อป้องกันพลังงานสูงจากพระอาทิตย์มากกว่านะครับ อย่างเช่นแว่นตาออปตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับชาวเกมเมอร์นั่นเอง หรือว่าพวกที่ชอบเล่นมือถืออยู่บ่อยๆ นั่นเองยังไงล่ะ เพราะว่าเจ้าตัวแว่นนี้นะครับผม มันจะมีนวัตกรรมล้ำหน้าไปกว่ายุคไหนมากเลยที่แบบ มันจะสามารถปกป้องตาคนจากทั้งแสงอาทิตย์แล้วก็แสงจากหน้าจอที่ได้ส่องลงมาทำลายม่านตาเรากันได้ด้วย ซึ่งวัตถุของตัวแว่นเนี่ยนะ มันก็ทำมาอย่างดีตกก็ไม่แตกจะทุบยังไงก็ไม่หักไม่งอนอกจากนั้นไอตัวของเลนส์แว่นอันใหม่เนี่ย มันก็ยังเป็นเลนส์ Retina X Amber สีเหลืองที่ก็ทำให้คนที่ได้ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย รู้สึกสบายตาจนกระทั่งมันอาจจะทำให้พวกขอมหรือพวกที่มาสร้างปราสาทแห่งนี้เนี่ยรู้สึกตระหนักได้แล้วว่า ถ้าหากเดี๋ยวมีอาณาจักรแห่งไหนรับรู้การมีอยู่ของแว่นตาออปตัสนะไออาณาจักรอื่นๆเนี่ยมันต้องมาตีบวกเก็บกันอย่างแน่นอนเลยดังนั้นเอง เราก็เอาแว่นเหล่านี้เนี่ยไปซ่อนเอาไว้ข้างใต้ปราสาทกันดีกว่านะครับผมแต่ว่ายุคนี้เนี่ยเราโชคดีมากแล้วนะครับที่เราไม่ต้องไปแย่งอะไรกันแล้ว เพราะว่าแว่นตาออปตัสเนี่ยปัจจุบันก็สามารถสั่งซื้อได้โดยผู้คนทั่วไปที่อยากจะถนอมสายตานะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้เลยเด้อแล้วก็ยังมีส่วนลดจาก FNDiary ให้อีกด้วย100 บาทนะครับผมแค่นั้นแหละก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้แล้วนะครับผมและนอกจากนั้นที่เด็ดที่สุดเลยก็คือพอเนี้ยแอดได้ยินเรื่องราวไปว่ามีรูขององค์พระประธานอะไรอยู่ข้างบนตัวยอดปราสาทใช่ไหมเราเนี่ย ก็นั่นแหละ ไป search ดูใน Google Map กันเลยครับส่องลงไปดูด้วยตัวเองเลยว่า มันมีรูอะไรอยู่ข้างบนนั้นจริงหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้มีรูอะไรอยู่ตรงยอดดุ้นขององค์พระประธานเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งเราได้ไปหาภาพ section ที่มันเป็นภาพตัดของพวกตัวปราสาทนครวัดมาเนี่ยเราก็พบว่าไอ้ตรงยอดดุ้นขององค์พระประธานเนี่ยนั่นมันก็ถูกสร้างให้เป็นตันๆนะครับผมคือมันนี่มันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาก็พยายามมาป่วงกับเรื่องราวของวัฒนธรรมโบราณโดยการเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีโบราณเอเลี่ยนอะไรกันไปอีกแล้วนะครับผมส่วนไอ้เรื่องของการที่เทวสถานแห่งเนี้ยได้มีไอเดียที่จะถูกสร้างให้เป็นที่ฝังพระศพหรือว่าอาจจะเป็นพระเมรุขององค์พระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับผมเพราะจริงอยู่ละถึงแม้ว่าฮินดูตามศาสนาหลักๆของอินเดียนะเขาจะมีการห้ามไม่ให้มีการแบบฝังศพอะไรแบบนี้กันนะครับแต่เราต้องอย่าลืมนะว่าไอฮินดูนั่นน่ะมันได้เคลื่อนมาอยู่ในแถบเอเชียอุษาอาคเนย์ซึ่งก็มีการปะปนกันของวัฒนธรรมผีหรือว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรกันไปแล้วดังนั้นเองเนี่ยเรื่องราวของการฝังศพอ่ะมันก็เลยมาผสมปนเปกันจนกระทั่งฮินดูในแถบเนี้ยก็ฝังศพกันได้นะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการเก็บพระศพของพวกเชื้อเจ้าทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาไว้ในพระโกศนะครับมันก็ยังมีให้เห็นกันได้อยู่ทั่วไปเลยแต่ประเด็นก็คือไอ้เรื่องราวของศพพระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการไปเจออยู่ที่ปราสาทแห่งนี้กันจริงๆเลยนะครับผมคืออันนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าองค์พระเจ้าสุริยะวรมันเนี่ยท่านได้ทรงสวรรคตไปที่ไหน เนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าสุริยวรมันหลังจากที่สั่งให้สร้างไอตัวปราสาทนครวัดอะไรนี้ขึ้นมาเพื่อจะเตรียมเป็นแบบพระเมรุอะไรของตนเองแล้วใช่ไหมครับผมท่านเนี่ยก็ได้ไปออกรบอย่างที่อื่นเสร็จแล้วก็อาจจะไปพลาดท่าโดนกดปุ่มชัตดาวน์ตึ้งตึงตึงตึงอยู่ข้างนอกไปแล้วก็แบบ ไม่มีคนหาร่างท่านเจอร่างท่านก็เลยแบบยังเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยหรือเอาจริงๆมันก็จะเป็นปริศนาได้เลยว่า นครวัดจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าสุริยะวรมันที่2นะเนื่องจากสาเหตุที่นักประวัติศาสตร์เขาได้เชื่อในสิ่งนี้มันก็มาจากเพียงแค่รูปสลักที่อยู่บนปราสาทนะครับที่มันเป็นรูปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนี่ยได้ทำสงครามกันอยู่เขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยแหละมันอาจจะเป็นรูปสลักของพระเจ้าสุริยะวรมันผู้ที่ได้สั่งให้สร้างนครวัดนี้ขึ้นมาก็ได้แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันมีกษัตริย์คนอื่นๆต่อหลังมาที่เขาก็อยากจะแบบเชิดชูพระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนี่ยก็ได้สร้างฉากเหล่านี้แปะลงไปก็เป็นได้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากใครอยากจะฟังเรื่องราวของอารยธรรมขอมตั้งแต่ต้นยันขอมล่มสลายเลยนะหรือว่าประวัติศาสตร์ตั้งแต่ต้นยันจบของญี่ปุ่นจีนอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างเลยไปฟังก็ได้ม่วนๆต่อเลยเด้อหรือถ้าอยากจะฟังเรื่องอะไรต่อก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย